สวัสดีค่ะ ก็มาเข้ามาพบกันในรายการแหล่งข่าวรอบเกาะกับยุยยุยพิคาวร่างรอดภาษาและก็พี่หน่วยอำนวยคุมบาน คนภูเก็ตรองผอเมืองหลักลอบปล่อยน้ำเสียลงคลองบางใหญ่ค่ะ
ครับและแต่ว่าซื่อเช่นเดียวกันและครับวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมานายไมตรีตุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
พร้อมด้วยนางสาวส้มใจสุวรรณสุภพนา
ค่ะ
นายกเทศมนตรีนครภูเก็ตนำคณะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีที่มีประชาชนร้องเรียนผ่านทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ตบอกว่าที่คลองบางใหญ่นี่แหละช่วงบริเวณเขตพื้นที่โซนสามกองถนนเยาวราชมีผู้ประกอบการลักลอบปล่อยน้ำเสียลงคลองบางใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ในน้ำในคลองบางใหญ่นี่หนาวเสียใช้อุปโภคบริโภคไม่ได้ทางที่เป็นคลองน้ำสายลักในการใช้น้ำทำน้ำประปาเขตเทศบาลนครภูเก็ตด้วยนอกจากนี้ก็ยังส่งกลิ่นเหม็นคุ้งไปทั่วทางบริเวณใกล้เคียงตลอดริมชายคลองที่ผาดผ่านใจกลางเมืองภูเก็ต
ค่ะ อ่า ค่ะ
ทำให้ประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆเคียงเนี้ยได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากประชาชนคาดว่าน้ำเสียดังกล่าวจะถูกลักลอบปล่อยมาจากสถานประกอบการขนาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีทั้งโรงพยาบาลคลินิกห้างสรรพสินค้า
อ่า ค่ะ
โรงงานทำขนมจีนนอกจากนี้ก็ยังมีร้านอาหารอีกจำนวนมากและก็ยังเป็นโซนเดียวในเขตอำเภอเมืองที่ไม่มีโรงบำบัดน้ำเสียเนื่องจากเป็นพื้นที่ต่อเนื่องระหว่างเทศบาลนครภูเก็ตกับเทศบาลตำบลรัศดาเทศบาลตำบลวิชิตและเทศบาลตำบลเมืองกะทูนะครับจึงทำให้เป็นจุดเดียวที่ไม่มีการบำบัดน้ำเสียก่อนทิ้งลงคลองก็ทำให้ผู้ประกอบการขนาดใหญ่มักลักลอบปล่อยน้ำเสียทิ้งลงคลองเป็นประจำจนเคยทำให้สัตว์น้ำในคลองบางใหญ่ทางปลากุ้งห้อยตายเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะหน้าแล้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ และเมื่อลงตรวจพื้นที่ตามคำเรียกร้องแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตถึงกับตะลึงพี่หน่วยเพราะว่ามีการปล่อยน้ำเสียลงไปในคลองบางใหญ่จริง
ครับ
จนทำให้น้ำในคลองนี้กลายเป็นซ่องซี่เลย
อืม อืม
ค่ะ แล้วก็มีการลักลอบปล่อยน้ำเสียลงคลองบางใหญ่ทำให้ซี่นี้ขุ่นข้นและก็ดำสนิทมีกลิ่นเหม็นกระจายคลุ้งไปทั่วบริเวณริมคลองในระยะ 100-300 เมตร
ครับ
ซึ่งถือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนตามที่ร้องเรียนมาจริง
ครับ
ก็จึงได้สร้างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการทำการแก้ไขปรับปรุงโดยด่วน
ครับ
ค่ะ แล้วก็เพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกันหลายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม ครับ
ที่มีสถานประกอบการขนาดใหญ่ในพื้นที่จำนวนมาก และก็ทุกแห่งจะมีการลักลอบปล่อยน้ำเสียลงคลองบางใหญ่โดยไม่มีการบำบัดเป็นจำนวนมากเช่นกันและก็ถือเป็นโซนเศรษฐกิจที่ไม่มีโรงบำบัดน้ำเสียรองรับน้ำเสียจากบ้านเรือนประชาชน
อืม ครับ
ร้านค้า และก็สถานประกอบการขนาดใหญ่รวมทั้งโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้าโรงงานทำขนมจีนค่ะเบื้องต้นก็ให้กวดขันลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ ไม่ให้สถานประกอบการขนาดใหญ่ลักลอบปล่อยน้ำเสียหากพบก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายขั้นเด็ดขาดเลยเพราะว่าคลองบางใหญ่นี้ถือเป็นคลองสายหลักในการใช้น้ำอุปโภคบริโภคของประชาชนและการไล่ผ่านใจกลางเมืองภูเก็ตลงทะเลที่สวนสาธารณะพานหินด้วย
ครับ ครับ
ค่ะส่วนระยะยาวก็จะทำการให้จัดตั้งโรงบำบัดน้ำเสียในโซนดังกล่าวโดยด่วนค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ แหล่งข่าวจากหนังสือพิมพ์ภูเก็ตอันดามันนะครับและก็ภูเก็ตโพสต์นะครับที่ได้
ค่ะ
รายงานข่าวกันเข้ามาทางไอเดียทีวี8ด้วยนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ